أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بعلومنا في الدارين. قال مصنف رحمه الله تعالى: ويستحيل في حقهم عليهم الصلاة والسلام أضداد هذه الصفات وهي الكذب والخيانة بفعله مما دعوا عنه نحي تحريم أو كراهة. หน้าที่สิบเจ็ดบรรทัดที่สี่อยู่ตรงกลางนะครับ วายัสตะฮีลุฟีฮักติฮิม และมุสตะฮีลเป็นไปไม่ได้สติปัญญาไม่ยอมรับฟีฮักติฮิมที่ตัวตนของศาสดาเหล่านั้นฟีฮักติฮิมหมายถึงฟีฮักกิรุสุลีอ่าที่ตัวตนของศาสดาเป็นไปไม่ได้อะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลามที่ตัวตนศาสดานั้นผู้ที่ได้รับเราะห์มะตจากอัลลอฮ์และความปลอดภัยจากพระองค์อะไรล่ะที่ว่ามุสตะฮีลเป็นไปไม่ได้นะอัดดาดุฮาซิฮิสซิฟาติก็คือคู่สู้บรรดาซิฟะตรงกันข้ามบรรดาซิฟะกรณีของซิฟะนี้ ซิฟะกรณีของซิฟะนี้หมายถึงซิฟะกรณีของซิดิกซิฟะกรณีของอามานะห์ของตับลีก มุสตะฮีลเป็นไปไม่ได้ที่ตัวตนศาสดาเหล่านั้นจะมีคุณสมบัติผู้สู้นั้นและคุณสมบัติที่ว่ามุสตะฮีลนั้นเป็นไปไม่ได้วะฮิยัลกิซบุ อ่านั่นก็คือ โกหก อะไรความหมายโกหก อ่าหมายถึง อัคบารชัยอะ บิฆอยริวากิ บอกสิ่งหนึ่งไม่ตรงกับวากิ อ่า ไม่ว่าจะบอกเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามถ้าบอกไม่ตรงกับวากินั่นคือว่าเกี่ยว อ่า ยังไงวากิที่ว่าเนี่ย อ่า เราเดินผ่านไปเมื่อกี้บ้านหัวมุมนะเราเห็นอยู่อ๋อมีวัวอยู่ตัวนึงไว้ใต้ถุนบ้าน ผ่านไปข้างหน้ามีคนถามเออใต้ถุนบ้านหัวมุมเมื่อกี้มีมีวัวไหมตัวนึง เราบอกว่าไม่มี พอเขาไปดูมีนะสิ่งที่เราบอกไม่ตรงว่าเก๊นั่นเรียกว่าขี้หก <laughs>
คำไหนคำ
อ่า ซึ่งเราก็ต้องบอกตามความเป็นจริงผ่านผ่านมาเมื่อกี้เห็นนะ อ่านะตรงว่าเก๊นั่นคือจริงคือพูดจริง รอซูลพูดขี้หกนี้เป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าสิ่งที่โกหกนั้นจะพิสูจน์ได้หรือพิสูจน์ไม่ได้ สิ่งนั้นเรื่องอาคิเราะห์หรือเรื่องดุนยาก็แล้วแต่ ถ้ารอซูลพูดรอซูลบอกไม่ตรงกับความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้ ถามว่าทำไมล่ะเพราะถ้าเกิดศาสดาโกหก โลกใบนี้เกิดไม่ได้ ถึงขนาดนั้นไม่ใช่ธรรมดาและไม่เกี่ยวอะไรกับศาสดาศาสดาสร้างด้วยไงไม่ใช่ อัลลอฮ์นั่นแหละสร้าง ฟังให้ดีนะครับ ถ้าศาสดาโกหก ในขณะที่อัลลอฮ์รับรองศาสดาว่าจริง โดยที่อัลลอฮ์ให้เกิดสิ่งอภินิหารต่างๆอย่างมากมาย ซึ่งการที่อัลลอฮ์รับรอง ศาสดาด้วยการเกิดอภินิหารนะ ถ้าไปรับรองคนโกหกคนรับรองนั่นจริงหรือโกหก ก็ต้องโกหกด้วยนะ อ่า เพราะ มุอญิซะห์นะเท่ากับคำเท่ากับการการันตีว่าซอดะกะอับดีฟีมา ซอดะกะอับดีฟีกุลลิมายุบัลลิกุอันนี้ แท้จริงแน่นอนบ่าวของฉันคนนี้ทุกอย่างที่เขาเผยแพร่มาจากฉัน เมื่อเราไปรับรองคนโกหกเราก็โกหก อัลลอฮ์รับรองคนโกหกอัลลอฮ์ก็โกหกถ้าอัลลอฮ์โกหก โกหกนี้คุณสมบัติ สมบูรณ์หรือบกพร่อง บกพร่องแน่นอน ใครบ้างว่าโกหกคือคุณสมบัติสมบูรณ์ไม่มี ทุกคนยอมรับว่าโกหกเป็นคุณสมบัติบกพร่อง เมื่ออัลลอฮ์มีคุณสมบัติโกหก ซาตของอัลลอฮ์ก็บกพร่อง อ่า ถ้าซาตอัลลอฮ์บกพร่องนำพากอดเราะห์ก็พร่องอิรอดะห์ก็พร่องอิลมูก็พร่องเมื่อคุณสมบัติเหล่านั้นพร่อง จะสร้างโลกได้ไหมก็สร้างไม่ได้ ถ้าสร้างไม่ได้ก็ย่อมไม่มี ไอ้พอไม่มีตรงนี้เนี่ยไม่มีได้ยังไงนะ มันติดกับ การกับสติปัญญาทันที อัลลอฮ์สร้างได้เลยมันมีเลย ก็บ่งบอกอัลลอฮ์เป็นซาตที่สมบูรณ์คุณสมบัติก็สมบูรณ์เมื่อสมบูรณ์สิ่งที่อัลลอฮ์รับรองมันก็จริง นั่นแหละเลยศาสดาโกหกไม่ได้ เข้าใจไหม อ่าสอดคล้องเลยกับใน อายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮ์ว่าวะมายันติกุอานิลฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุนยูฮา วะมายันติกุอานิลฮาวาศาสดาจะไม่พูดตามความรู้สึกของตัวเอง อ่า ถ้าคนธรรมดากะเองหมดพูดตามความรู้สึกของตัวเองแต่คนเป็นศาสดานบีเรานี้จะไม่พูดตามความรู้สึกของตัวเองอินฮุวะอิลลาวะฮยุนยูฮาเว้นแต่สิ่งนั้นอัลลอฮ์ได้วะฮีให้กับเรา และเมื่อคนสร้างโลกวะฮีมันจะพลาดยังไง มันไม่พลาดเลย เลยเราสังเกตสารพัดอย่างที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันเป็นร้อยร้อยสิ่ง ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในยุคก่อน ที่นบีเราบอกว่าจะเกิดในยุคอาคิรซามาน เป๊ะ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 อะไรอย่าง อ่านั่นแหละนั่นบ่งบอกถึงความซีดิกของรอซูลุลลอฮ์ ผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้วยังเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เราไม่ต้องผ่านขนาดนั้นพรุ่งนี้อะไรจะเกิดเรารู้ไหมล่ะ ไม่ต้องหนึ่งพันปีข้างหน้านะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ เราไม่รู้ เพราะเราไม่ใช่ศาสดา อ่า แต่เมื่อสิ่งที่นบีพูด มันก็เห็นเห็นกับตาเห็นตามตา ทุกอย่างที่นบีพูด เป๊ะเป๊ะเป๊ะมันเกิดทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง และที่น่ารันทดในยุคปัจจุบันที่นบีว่ายุคอาคิรซามานนะมาซายิดุฮุมอามิรอตุนคอรอบุมมินัลฮุดา ใจเราแป้วเลยพอเจอหะดีษนี้สมัยเราเรียน ยังไงล่ะนบีบอกว่ามัสยิดอุมะของฉันในยุคอาคิรซามานนะ อามิรอตุนอลังการใหญ่โต คอรอบุมมินัลฮุดาปราศจากการชี้นำอาคารใหญ่แต่ไม่มีฮิดายะห์ มาย่างก็รู้อิบาดะห์อย่างนั้น แต่ฮิดายะห์ไม่มีอากีดะห์ไม่รู้พันนะ อ่ารู้คนซาระไม่รู้อยู่นะ นี่คือ สิ่งที่นบีว่าจะเกิดในยุคอาคิรซามานปัจจุบันเกิดแล้ว ใหญ่โตมัสยิด อ่าทางที่คนมายังไม่ถึงแท้ อ่า มัสยิดสมัยนบี เสามัสยิดลำต้นอินทผลัม หลังคาตามอินทผลัม อ่า เป็นทรายพื้นนั้นเป็นทราย มีนู่นมีนี่มาปิดบ้างไม่ปิดบ้าง แต่คนแน่นเยอะแยะอย่างนี้ในมัสยิด อ่า แต่มัสยิดป่านนี้แวววับบางแห่งติดแอร์เย็นฉ่ำแต่นั้นมายังไม่เคยติดแอร์ เห็นไหม เนี่ยอาลามัตเกียมะที่รอซูลุลลอฮ์บอกในยุคอาคิรซามานจะเกิดอย่างนี้พันกว่าปีมาแล้ว อ่านี่คือคำว่าซีดิก พอตรงนี้สร้างมัสยิดใหญ่โตอีกแห่งหนึ่งมันว้าว บ้านเราต้องสร้างใหญ่กว่านั้นอีกอ่า พอที่อื่นสร้างใหญ่กว่าที่อื่นมาแล้วบ้านเราต้องใหญ่กว่านั้นอีกมันจะแข่งนะ คนสมัยแต่ก่อนสมัยยุคนบี เขาสร้างคนสร้างคุณภาพ คนจะต้องเข้าใจศาสนาอากีดะห์ถูกต้องวิชาฟิกห์เข้าใจดีอัลกุรอานเข้าใจดีหะดีษเข้าใจดีสร้างคนสร้างคุณภาพ แต่พอยุคอาคิรซามาน ไม่ใช่สร้างคนสร้างอากาศแล้วก็สร้างภาพ ไม่ใช่สร้างคุณภาพสร้างภาพ นี่คือความจริงนะครับ อ่าผมต้องขอมาอัพนะถ้าสะเทือนใจใครบางคนเพราะสิ่งที่ผมพูดคือความจริง อ่า อ่ะวกมาดู มุสตะฮิลที่ตัวตนของศาสดาเหล่านั้นที่จะมีคุณสมบัติคู่สู้ของซิดิกอามานะห์ตับลีกนะวะฮิยัลกิซบูนั่นคือการขี้โกหกเป็นไปไม่ได้ วัลคียานะตุและก็คียานะห์ รอซูลคียานะห์เป็นไปไม่ได้ อ่าไม่ว่ารอซูลนั้นจะชื่ออะไรยุคไหน อ่ารวยหรือจนไม่ได้เกี่ยว อ่า บิฟิลชัยอิมมิมมานุฮูอันฮุด้วยการกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ถูกห้ามจากตัวเขาตัวรอซูลอ่าจากสิ่งอ่า daripadanya daripada barangan อ่ารอซูลไปกับ นะฮยะตะฮรีมิเป็นการห้ามที่ฮาราม เอาการอฮะเตหรือเป็นการห้ามมักรุฮ์ รอซูลจะไม่กระทำเด็ดขาดสิ่งที่เป็นฮารามและสิ่งที่เป็นมักรุฮ์ ถึงแม้ว่าภาพลักษณ์ข้างนอกจะมีบ้านเป็นมักรุฮ์ฮะกีกะฮ์ไม่ใช่ นั่นจะไม่ดีนะ อ่า ถึงแม้ว่าภาพลักษณ์ข้างนอกฮารามฮะกีกะฮ์ไม่ใช่ อ่า สมมุตินะครับว่ามีภาพลักษณ์ไม่ถูกต้อง แต่ฮะกีกะฮ์มันถูกต้องนบีคอเด ถึงไม่ได้ระบุเป็นรอซูลแต่มีสิดิกอามานะห์มีฟาตนะห์มีนบีคอเดเจอเด็กหมุนคอเด็กคอหักตาย
อืม
ข้างนอกมันฮารามชัดๆนี่
อืม
แต่ข้างในมันไม่ใช่ฮาราม
อืม
อัลลอฮ์ช่วยเหลือเด็กคนนี้ช่วยเหลือมากป้าของเขา
อืม
ถามว่าทำไมล่ะนบีคอเดถูกตำหนิโดยนบีมูซาว่าเจ้าทำอย่างนี้ฮารามบาปใจ
อืม
อ่านบีคอเดมาบอกแกตอนหลังว่าคำสั่งของอัลลอฮ์ให้ช่วยครอบครัวนี้เสีย เพราะเด็กคนนี้เป็นลูกหัวแก้วหัวแหวนของครอบครัว พ่อแม่ของเขาคนอีมาน เมื่อเด็กคนนี้โตไป พ่อแม่ของเขาจะทรยศต่ออัลลอฮ์ด้วยใจเอาใจเด็กคนนี้ เลยครอบครัวนี้จะเป็นชาวนรกทั้งหมดในอาคิเราะห์ เจ้าช่วยเขาเสีย และพ่อแม่ของเขายังเป็นคนซอเลห์และเด็กคนนี้ก็ได้เข้าสวรรค์ในวันอาคิเราะห์อยู่กับมาป้าเขา
อืม
เห็นไหม
อืม
อ่าถ้าดูข้างนอกโอ้ย อะไรฆ่าคน
อืม
เห็นไหม
อืม
นี่ก็เช่นกันเมื่อการกระทำที่เป็นภายนอกรูปลักษณ์มักรุฮ์ ฮะกีกะฮ์ไม่ใช่
อืม
อ่ามันเป็นไปไม่ได้ที่นบีนะจะกระทำนะฮยะตะฮรีมิเอาการอฮะติ
อืม
อ่าและจำให้ดีกอไอดอนี่เป็นกอไอดอเลยเนี่ย
อืม
อ่าอย่าเที่ยวไปคิดไปใส่ร้ายว่านบีเคยทำของมักรุฮ์หรือเคยทำของฮารามไม่มีเด็ดขาด อ่า วะกิตมานุชัยอิมมิมมาอุมิรูบิตับลีกิฮิลิลคัลกี และเป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกันเข้าในคำว่าไม่มีอามานะห์เช่นกัน อ่าด้วยการ กิตมาด้วยการปกปิด กิตมากิตมานี่คือปกปิด อ่า ปกปิดสิ่งสิ่งหนึ่งที่ถูกใช้ให้เผยแพร่ ลิลคัลกีให้กับมักลุกก็คือให้กับมนุษย์และจิน สิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ให้เผยแพร่นบีเก็บเงียบไม่บอกกลัวมนุษย์จะอาเลนกว่าแก ไม่มีเด็ดขาดนบีเก็บเงียบสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ให้เผยแพร่ไม่อยากให้ยินรู้เดี๋ยวยินจะอาเลนกว่าแกไม่มีเด็ดขาด อ่า เพราะการคิดมานุชัยเอ็ม อ่ามิมมาอุมิรูบิตับลีกีนี้เป็นการทำลายอามานะห์ อ่าเลยที่ตัวตนศาสดาจะไม่เกิดเด็ดขาดสิ่งเหล่านี้ อ่าทีนี้ทำให้เรารู้แล้วว่าทุกการกระทำของนบี ไม่มีสิ่งปะปนมักรุฮเลยอย่าว่าแต่อาหรับ อ่า โดยปกตินบีเราตอนยังไม่เป็นศาสดาก็เปี่ยมไปด้วยอามานะห์แล้ว จนคนอาหรับกล่าวขานว่าอามีนอัลอามีน หมายถึงคนมีสัจจะคนไว้เนื้อเชื่อใจได้ ชาวอาหรับสมัยก่อนเขาทำงานเป็นพ่อค้าไปเอาของต่างประเทศ ไปเอาที่ซีเรีย และทรัพย์สินที่มีค่ามาฝากให้มุฮัมมัดเนี่ย อ่า เลยคนอาหรับทุกคนรู้จักนบีว่าเป็นบุรุษผู้ซื่อสัตย์ ขณะที่นบีเผยแพร่ศาสนาตอนหลังมันด่านบีสารพัดแต่ของนั่นแหละ ที่มีค่ายังมาฝากนบีเลยนะ อ่า นบีเผยแพร่ว่าพวกสู้ไว้สิ่งอื่นจากอัลลอฮ์ไม่ถูกต้องมันก็เที่ยวด่านบีว่าจะทำลายศาสนาของมันใช้ไม่ได้ เรื่องนี้อย่าไปฟังนบีขี้หกนบีนี่ไม่เหมือนคนก่อนซะละอ่า แต่ทุกอย่างที่ของมีค่าของมันจะไปทำมาฝากมานบีเลย อ่าเดี๋ยวคน อัลลอฮฺอักบัร อ่านั่นคืออุปนิสัยเดิมของท่านเป็นคนอย่างนั้นยิ่งมาถูกแต่งตั้งเป็นศาสดายิ่งชัดเข้าไปอีกว่าเป็นคนที่มีอามานะ อ่า ถ้าไม่มีอามานะขายของให้กับท่านหญิงไอชะ ไอชะท่านหญิงคอดีญะห์คอดีญะห์ไม่ใช่รู้ว่ากำไรเท่าไหร่งุบงิดครึ่งนึงแกหาใช่รู้อ่า แต่ด้วยความซื่อสัตย์ของนบี แม้สตางค์เดียวก็ไม่งุบงิด อ่าทีนี้เจ้านายไม่ใช่ว่าคนโง่นะคนโง่จะเป็นในหัวคนไม่ได้ โอ้ยไม่ธรรมดาคนนี้นั่นแหละเลยไปขอนบี มาเป็นสามีเพราะอะไร อ่าเลยเป็นชาริอะห์สุนนะผู้หญิง ไปขอผู้ชายไม่ขอก็คือบอกให้รู้ ว่าฉันชอบเธอนะให้เธอมาขอสุนัต
อืม
อ่าแต่เงื่อนไขจะต้องเป็นผู้ชายที่มีอีมานเป็นคนซอเลห์
อืม
อ่าแต่เรื่องนี้เขาไม่ค่อยจะปฏิบัติ
อืม
พอปฏิบัติกาวาสานี่มันร่าง ว่าอย่างนั้นแล้ว
อืม
ทั้งที่อิสลามสอนอย่างนี้ อ่า ผู้หญิงในยุคนบีนะ ไม่รู้กี่ร้อยคนกี่พันคนยารอซูลุลลอฮ์โปรดเอาฉันเป็นภรรยาสักคนเลยกี่เลย อ่าแต่นบีไม่ใช่จะเอาทุกคนนะนบีดูคนที่ทะลุปรุโปร่งหมด อ่าเพราะผู้หญิงบางคนพอได้คำมันปวดหัว
อืม
น่าเรื่องของเรื่อง ถ้าเป็นไมเกรนมันปวดท้ายทอย อ่าแต่ถ้านอนไม่หลับมันมึนข้างหน้า อ่า ติดหนี้เพื่อนเยอะมันมันมึนข้างซ้าย แต่ถ้าเมียด่าปวดทั้งหัว อัลลอฮฺอักบัร อ่า อ่า อืม อ่า อ่า นั่นคือทำให้เรารู้เลยว่ารอซูลจะไม่ปกปิดในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ให้เผยแพร่เพราะการปกปิดนั้นเท่ากับการทำลายอามานะห์ อ่า และอามานะห์นั้นวาญิบที่รอซูลการปกปิดนั้นมุสตะฮีลเป็นไปไม่ได้
อืม
อ่าวาญิบในหลักอากาศและวาญิบในหลักชะรอ
อืม
อ่าที่รอซูลจะต้องมีอามานะห์
อืม
อ่ามุสตะฮีลในหลักอากาศที่รอซูลจะปกปิดและฮารามในหลักชะรอที่รอซูลปกปิด
อืม
อ่าส่วนที่บ่าวของพระองค์ปกปิดสิ่งที่เป็นภาคฟัรดูอีฮาราม
อืม
อ่าแต่ฮารุสอากาศอาจจะเกิดขึ้นกับคนคนคนหนึ่ง
อืม
อ่า เพื่อนไปถามว่าว่ารุกนอีมานเท่าไรผมไม่ยอมบอกไอ้ว่ามันรู้
อืม
อ่านะปกปิดนะ แต่ถ้าเพื่อนมาถามของสุนนะไม่บอกไม่ฮาราม แต่ถ้าเพื่อนมาถามของวาญิบไม่บอกนั่นบาป
อืม
อ่า นั่นแหละ อ่า
อืม
อ่ะ ครั้งต่อไปวายายูซุฟีฮักติฮิมอะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลามุอ่าวันละนิดพอไม่ต้องเอามา
Oke, lah ini macam-macam ya.
อะไร
Ah, wa hiyan kizbu dan wa aksi aksarihum บอกไม่ตรงกับความจริงนะมันอ่าแค่นั้นตัวนั้น
อ๋อ อ๋อ
อักษาริฮุมอักษาริฮุมอะไร
อักบารชัยอัน
อักบาร Akbar syai'an ini deh satu ni lah. Akbar Akbar syai'an aksarihum
ลามุตาบะกะลิวากิ Tidak mutabaqah. La mutabaqah liwaqi.
La
สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้เรียนก็ ทำความเข้าใจกับวิชาการและจำมัสอะละห์ให้ดีนะครับแล้วก็ให้อัลลอฮ์ปลอดภัยท่านจากโรคภัยไข้เจ็บและมีสัจจะมีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุ
Aksir